สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมาปักดำนาให้ลูกค้านะครับ ผมขอเสนอสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับขอเวลาแค่สามนาทีนะครับ เอาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับผมมาปักดำนาให้ลูกค้านะครับเสร็จไปนิดนึงแล้วนะครับดูแปลงนี้ครับ เรามาดูแปลงนาของลูกค้าครับที่จ้างให้รถไถนา มาปั่นดินให้ครับดูครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นนะครับ ปั่นได้แบบ ในสายตาของผมว่าถือไม่ดีนะครับ อย่างนี้นะครับถ้าเรามาปักดำจะยากครับ ยากสำหรับเรามากนะครับ ยากมากเลยครับพามาดูนี่ครับ นี่ครับดูรถ ไถปั่นนาครับ โอ้โหครับตรงนี้เป็นที่ดอนนะครับ โอ้ข้างหน้าโน้นครับน้ำเลยครับ นี่ครับดูครับ แสดงว่าปั่นนาไม่ดีเลยนะครับ ปั่นนาแบบนี้สำหรับรถดำนานี่ครับ จะปักดำยากนะครับ ยากมากๆถ้าสกีมา โดนตรงนี้นะครับ นะครับที่ว่างๆแบบนี้นะครับดูครับ ว่างๆแบบนี้ต้นข้าวก็จะไม่ ไม่ปักดำถึงดินนะครับ ก็จะฟูนะครับต้นข้าวจะฟูต้นข้าวลงครับ ต้นข้าวลงก็จะมีลักษณะ ไม่ปักดำเหมือนตรงนี้นะครับ แต่เรามีวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ผมบอกว่าแก้ปัญหาเบื้องต้น แบบนี้ เราไปดูครับเราแก้ปัญหาที่รถนะครับเบื้องต้นก็จะแก้ปัญหาได้ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จะแก้ปัญหาได้ บ้างนิดหน่อยนะครับมาเรามาแก้ปัญหาที่รถปักดำของเรานะครับ นะครับเรามาดูการปักดำนะครับ นี่ครับผมให้ดูนะครับ การปักดำเข้าลึกเข้าตื้นนะครับ ให้ดูนะครับ จะมี การ นี่ครับเข้าลึกเข้าตื้นตัวนี้เป็นปรับสกีนะครับนี่ครับ ปรับความลึกในการปักดำนะครับ การปักดำก็จะมี ลึกตื้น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 นะครับนี่ครับให้ดูครับ ลึกตื้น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 นะครับแต่ถ้าเป็นที่นาที่ท่านผู้ชมได้เห็นเมื่อกี้นะครับ ไถเทือกไม่ดี ให้ท่านผู้ชมปักดำเอาลึกนะครับ เอาลึกที่สุดเลยนะครับนี่ครับปรับมาเลยครับ ปรับตัวนี้นะครับเอาลึกที่สุดเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ตื้นนะครับตื้นตื้น ลึกลงมาลึกลงมาเอาปักดำให้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อกล้าข้าวจะได้ จะได้ไม่ลอยในที่ต่ำๆนะครับเอาลึกที่สุดเลยเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ นะครับสาระดีๆนะครับนำมาฝากกับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ปรับลึกลงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ กล้าข้าวก็จะลอยไม่เยอะนะครับถ้าเจอที่นาแบบนี้นะครับ โอ้โหการไถเทือกนี่ สุดยอดครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นที่ดอนดูข้างหน้าครับ ผมเจอที่นาแบบนี้ก็ลำบากใจนะครับ ผมก็แก้ปัญหาด้วยการปักดำให้ลึกที่สุดนะครับ ปรับหัวปักดำตรงนี้นะครับ เอามาลึกที่สุดเลยนะครับนี่ครับให้ดูครับ แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมที่มีรถดำนา ไม่ว่าจะเป็นรถเดินตามรถนั่งขับนะครับ ก็ทำวิธีนี้นะครับ สาระดีๆนำมาฝากผู้ชมในวันนี้นะครับ ชมคลิปของผมต่อไปนะครับ สาระดีก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ